สวัสดีครับวันนี้มาชมรีวิวเครื่องเสียง Sony กันนะครับตัวเครื่องนะครับ Sony MHC-W55 นะครับ ตัวนี้เพิ่มฟังก์ชัน bluetooth เข้าไปในโหมด CD นะครับ FM สัญญาณชัดเจนนะครับแต่ไม่ติดstereo นะต้องหมุนคลื่นเองครับล็อกคลื่นอัตโนมัติไม่ได้นะครับ AUX ใช้งานได้ปกตินะครับสามารถต่อ Line Out ออกไปต่อเครื่องเสียงอื่นได้ด้วยนะครับในโหมด bluetooth นะครับหน้าจอชัดมากๆครับตัวนี้นำเสนอเลยนะครับว่าหน้าจอเขาชัดจริงๆนะครับ ฝาครอบเครื่องนี้เก็บสีให้ใหม่ด้วยนะครับให้ดูสวยงามภายในซ่อมบำรุงให้อย่างดีครับเดี๋ยวชมภาพนิ่งกันไปก่อนนะครับจบจากภาพนิ่งนะครับจะมีคลิป test ให้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
แค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้นอีกนานคงขาดใจ และไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้อนหากใครมองนัก ก็เธอนั้นน่ารัก ขนาดนั้นให้มองอยู่ได้ไง
สวัสดีครับวันนี้มาชมเครื่องเสียง Sony กันนะครับตัวนี้ Sony W55 นะครับเสียงดีพิมพ์นิยมเลยนะครับตัวนี้ มากันอีกแล้วนะตัวนี้เสียงดีมากๆครับผมบอกเลยนะคนที่ชอบ Sony นี่ไม่ควรพลาดรุ่นนี้เลยนะครับ Sony W55 เสียงเพราะฟังสบายครับเบสพอตัวครับ ตัวนี้มากับฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับติดตั้ง bluetooth ไปให้แล้วนะครับในโหมด CD นะครับ FM สัญญาณชัดเจนนะครับแต่ไม่ติดstereo นะมันล็อกคลื่นอัตโนมัติไม่ได้ต้องหมุนเองนะครับแต่รับคลื่นได้ชัดมากๆครับ AUX ข้างหลังใช้งานได้ปกติเลยนะครับส่วนหน้าจอนี่บอกได้เลยว่าตัวนี้ชัดมากๆครับ เหมือนเครื่องที่ผ่านการใช้งานมาน้อยมากครับไม่ค่อยได้เปิดครับเพราะว่าหน้าจอเขาแจ่มจริงๆครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องกันก่อนนะครับสีฝาผมเก็บสีให้ใหม่นะครับสีใกล้เคียงสีเดิมนะ เก็บให้ดูสวยงามมากขึ้นครับนี่ครับมาดูด้านข้างนะครับ สีใกล้เคียงสีเดิมครับ มาดูรอบๆเครื่องกันนะครับหน้าจอโหแจ่มมากครับนานๆจะเจอตัวที่หน้าจอแจ่มๆแบบนี้นะครับ หน้าจอเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเครื่องตัวนี้ อยู่ในสภาพที่ดีมากๆครับนี่ด้านหลังของเครื่องครับ ช่องใส่ลำโพงคู่หน้านะครับซ้ายขวาอยู่นี่นะครับซ้ายขวาอันนี้ช่อง surround นะครับซ้ายขวานะครับ AUX in อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ Line out นะสามารถต่อ Line out ได้นะครับ bluetooth นี่ เราเปิด bluetooth ที่โหมดฟังก์ชัน CD ต่อ Line out ไปเข้าเครื่องเสียงอื่นได้อีกนะครับตัวนี้ FM นะครับต่อเสาอากาศสัญญาณตรงช่องนี้นะครับ75โอห์มนะครับ ตรงนี้เป็นช่องต่อสายแพรของชั้น CD กับเทปนะครับ ไม่ได้ชั้น CD กับเทปมานะครับได้มาชั้นเดียวนะครับ ฝาด้านข้างครอบนี้ยังสนิทอยู่นะครับ เพราะว่าตัวล็อกฝามันไม่แตกนะนี่นะครับยังสนิท แน่นเลยครับ สวยนะครับสภาพมาผมบอกเลยสวยนะครับตัวนี้สวยจริงๆภายในซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยนะครับซ่อมบำรุงให้อย่างดีเลยใช้ได้ยาวๆแน่นอนครับเปลี่ยน resetter เปลี่ยนอะไรให้ใหม่หมดนะครับคาปาที่เสื่อมสภาพก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ หน้าจอนี่แจ่มจริงๆนะครับปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับโละหมดเลย จะได้ใช้งานได้ยาวๆครับ volume ก็ดีไม่รวนนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงกันครับ มาชมกันต่อครับ power อยู่ตรงนี้นะครับ กด power มานะครับ delay ทำงานตามปกตินะเดี๋ยวผม test FM ก่อนแล้วกันครับ volume ดีนะครับไม่รวนนะครับนี่นะครับ FM สัญญาณชัดเจนนะครับ แต่ต้องหมุนขึ้นเองนะครับ
International Hits เพลงสากล
ป้าอายุ67
แต่ว่ายิงจุดโทษนะฮะ
มันไม่ออกอะค่ะ
EQ นะครับสำเร็จรูปจะอยู่ที่เมนูนี้นะครับ1 2 3 4นี่นะครับเมนู1กดไปเลยนะครับ
อืม
ก็จะมีพวกร็อกป๊อปแจ๊สอะไรประมาณนี้เลื่อนเอานะครับเลื่อนหมุนเอานะ เมนู2นะครับเมนู3นะครับ เมนู4นะครับ
อ๋อเส้นเลือดขอดใช่ไหมเส้นเลือดขอดด้วยหรือเปล่าครับ
ถ้าสมมุติเราจะเอาตัวนี้นะครับคำว่าปาร์ตี้นะเรากด enter เลยครับ
อ๋อเส้นเลือดขอดนะฮะ เส้นเลือดขอดนี่ก็
ส่วนเมนู5ตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะ
มันอุดตัน แล้วมีอาการอะไรครับ
แล้วก็มี surround ครับเพิ่มเสียงก้องกังวานนะครับ ถ้าเราจะปรับ EQ เองนะครับ เดี๋ยวอธิบายนี้ก่อนนี่เป็นกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปถ้าเราปิดกรุ๊ป
ค่ามีค่าผลเลือดในไหม
เสียงจะบางลงนะครับแต่ถ้าเราเปิดกรุ๊ปนี่
ฮีโมโกลบิน ผิดมันจะมีไหมครับ
เสียงจะหนักแน่นขึ้นนะครับ
มีค่าผลเลือดในไหมครับ
ตัวนี้เพิ่มฟังก์ชันเสียงเบสนะครับ อันนี้คือปิดนะครับนี่คือ
มี
normal นะครับอันนี้คือระดับ high นะครับ
เคยมีการตรวจเลือดดู
ถ้าเราจะปรับ EQ เองนะครับเราสามารถกดซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับกดเลยครับ
ดูความเข้มข้นของเลือดเปล่าครับก็ด้วย
นี่นะครับ
อ่ะโอเคไม่เป็นไร
ปรับ EQ เองนะครับได้5 band
นะครับคือตรงนี้
นี่นะครับ
เส้นเลือดขอดเนี่ย
เราก็เลื่อนได้เลยนะครับ
มันเกิดจากวาล์ว
นี่นะครับ
หรือลิ้น
พอปรับเสร็จกด Enter ได้เลยนะครับ
เคยเห็นกรวยไหม กรวยที่
อันนี้เสียงก้องกังวานนะครับ
กรวย ที่ใช้ดื่มน้ำที่ก้นแหลมๆ
กดจะขึ้นคำว่าสัญลักษณ์นี่นะครับ Surround On นะครับ
นะครับก้นมันคว่ำลงนะครับ เลือด
เดี๋ยวเรามา test bluetooth กันนะครับ
แล้วเอาไปฟอก
มา test ฟังก์ชัน bluetooth ครับ
มันเข้าไม่ได้นะครับ
กดฟังก์ชันไปที่ CD นะครับ นี่นะครับ MD นี่คือ AUX ข้างหลังนะต่อ RCA ได้เลยนะครับอันนี้ CD ครับเป็นโหมด bluetooth นะครับ กด เชื่อมต่อโทรศัพท์เราได้เลยนะครับ bluetooth เขาจะชื่อว่ากดเข้าไปใน bluetooth นะครับ bluetooth ก็จะชื่อว่า XFWBT นะครับผมเคยเชื่อมต่อแล้วมันเชื่อมอัตโนมัตินะครับเพราะเป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูครับ เดี๋ยวลองเปิดเพลงใน YouTube ดูนะครับ เดี๋ยวเสียงก้องกังวานออกนะครับ ถ้าอยากให้เพาะให้ stage กว้างต้องกด Surround On นะครับ สภาพเครื่องนี้นี่สมบูรณ์จริงๆนะครับบอกเลยนะครับ หน้าจอก็โหแจ่มมากๆครับชัดจริงๆครับ เสียงเพราะมากครับ W55 นี่เข้ากันได้กับทุกลำโพงเลยนะครับขอให้สเปค 6-8 โอห์มนะครับ รับได้อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้รับได้ยันตู้ดอก10นิ้วเลยนะครับ สบายๆเลยนะเสียงเพราะมากครับไม่ควรพลาดครับ Sony W55 ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ